เสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กแบบนี้ของล้อแม่เหล็กจานไฟเป็นอะไรครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ก่อนอื่นเราถอดล้อแม่เหล็กจานไฟออกมาก่อนนะครับ ใช้ตัวดูดจานไฟนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับ เข้ามาดูนะฮะตัวนี้จะมีเศษของกาวอยู่นะครับ เป็นกาวน่าจะเป็นกาวตาช้างนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะมีเศษหลุดออกมานะครับ เป็นบริเวณของเก่าแล้วก็จะมีคราบน้ำมันเยอะเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าเป็นรอยอะไรครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันครับ เราจะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับในการทำความสะอาดเพื่อจะขจัดคราบน้ำมันนะครับ ที่มีอยู่กับจานไฟนะครับ เพื่อที่จะเอามาแก้ซ่อมนะครับ แล้วเราก็แปรงอีกนิดนึงนะครับอ่าแล้วเราก็มาฉีดซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ตรงบริเวณที่เป็นรอยอยู่ที่เราเห็นอยู่นะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูครับ เป็นตัวแม่เหล็กนะครับ เลื่อนนะครับ บริเวณตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับอ่าอันนี้ก็คือวิธีการใส่นะครับของการเสริมเข้าไป กดให้แน่นครับ ตัวนี้จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็ไม่สามารถหลุดได้เพราะว่าตัวนี้นะครับเขาจะเวลาเขาหมุนนะครับเขาจะไปไม่แตะที่จานไฟนะครับ ตัวนี้ก็คือเสริมเข้าไปแล้วก็ใช้กาวตาช้างนะครับ หรือว่าตัวอินบ็อกซี่นะครับนั่นเข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองครับอ่าไม่ไม่ดังแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองติดกันดูครับอ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คือวิธีแก้คร่าวๆแบบช่างบ้านๆนะครับ เอาไปลองทำกันดูนะครับ แต่ข้อควรระวังต้องใส่อินบ็อกซี่หรือกาวตาช้างให้เรียบร้อยนะครับ
แนะนำวิธีการทำแบบใหม่ๆกันได้นะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ